ตลกดีถ้าตุ๊กตาเราไปกัน
พร้อมครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
พวกเรา ยา พูดกันดีๆสักรอบนะคะพวกเราช่องราดยาค่ะ ก็เพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยนะคะของช่องเราเราก็เลยอยากจะพูดชื่อช่องให้มันยาวๆชัดเจนนะคะเพื่อ <laughs> ให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังเนี่ยจำชื่อช่องเราได้อย่างชัดเจนนะคะจากชื่อคอนเทนต์ของเรานะคะเรียนแพทย์ได้เป็นหมอเรียนอะไรหนอจะได้เป็นแฟนเธอ ก็คือทุกคนเนี่ยพอน่าจะพอเดาถูกนะคะว่าตัวที่คอนเทนต์ที่เราจะพูดกันในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรก็ต้องเกี่ยวกับการอวยยศผู้ชายในเสื้อกาวน์อยู่แล้วนั่นเองนะคะก็จะเป็นการแนะนำซีรีส์นั่นเองค่ะ
ใช่ซึ่งซีรีส์ของเรานะคะจะมีทั้งหมด7เรื่องด้วยกันในวันนี้มีทั้งฝั่งญี่ปุ่นแล้วก็มีทั้งฝั่งจีนซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเราต้องไปชม
ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับเรื่องแรกในวันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่ฝั่งญี่ปุ่นก่อนดินแดนปลาเดบวาซัน ชื่อเรื่องว่าชื่อภาษาอังกฤษ Love Last Forever
เรา
ส่วนชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คือ
恋は続くよどこまでも。
ถ้าอ่านเองน่าจะผิดรัวๆเรื่องนี้นะคะมีทั้งหมด10ตอนด้วยกันนะคะเป็นซีรีส์ของปี 2020 เนาะก็คือปีที่แล้วใช่ไหมปีนี้
21ใช่ไหมทุกคน
โอเคไม่มีใครฟังไม่มีใครฟังแล้ว
ไม่มีใครสนใจ โอเคค่ะโอเค
ก็เป็นซีรีส์เมื่อปีที่แล้วนะคะแล้วก็ได้กระแสตอบรับแบบดีมากๆเพราะว่าเนื้อเรื่องแบบย่อยง่ายสนุกหวานเจี๊ยบเจี๊ยบเบาหวานเลย
คิมิโนโตเรโกเดนะ
โอเค เรื่องย่อของ เรื่องย่อของเรื่องนี้นะคะก็คือนานาเสะนางเอกของเรานางเอกชื่อนานาเสะนานาเสะนะคะเป็นเด็กมัธยมปลายคนหนึ่งได้มีโอกาสเข้ามาเหมือนทัศนศึกษาในโตเกียวญี่ปุ่นโตเกียวอ่ะฮะและคราวนี้ก็ดูนู่นดูนี่ไปเรื่อยๆไปพัดเดินไปในซอยซอยหนึ่งอะในโตเกียวอะ แล้วก็ไปเจอคนค่ะกำลังเหมือนกับ แบบโรคประจำตัวแบบเขาแบบอยู่ๆก็แบบล้มลงไปเลยล้มลงไปปุ๊บนางเอกเห็นปุ๊บเข้าไปชาร์จเลย
แบบ
ชาร์จมือ คือด้วยความที่เป็นเด็กมัธยมใช่ไหมก็ไม่มีความรู้ที่จะช่วยเหลือ เขาเพราะมันไม่ใช่การแค่ CPR มันคือแบบเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อะ แล้วก็เหมือนกับนางเอกก็เลยแบบด้วยความที่ทำอะไรไม่ได้ก็เลยคิดว่ามีสิ่งเดียว the one and only ที่ทำได้ก็คือการตะโกนอย่างสุดเสียงเลยตะโกนแบบตะโกนให้คนมาช่วยอะและแล้วซีนเปิดตัวของพระเอกเราก็มาถึงพระเอกเราที่กำลังวิ่งจ็อกกิ้งวิ่งวิ่งวิ่งจ็อกกิ้งเหมือนได้ยินเสียงใครโหวกเวกโวยวายก็เลยหันมาดูเอ้ามีคนกำลังแบบล้มลงไปแล้วก็มีเด็กกำลังแบบตะโกนอยู่ด้วยความที่เป็นหมอนะเขาเป็นหมอไงก็วิ่งเข้าไปเลยเข้าไปดูแลแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรกับเขาอะไรเงี้ยจนก็เสร็จสรรพเรียบร้อยเรียกรถพยาบาลมาก็นำตัวคนไข้เข้าบนรถเลย
あの、ありがとうございました。
大声で助けを呼んでくれてありがとう。
มันก็เลยทำให้นางเอกเหมือนกับประทับใจแล้วก็กลายเป็นรักแรกพบไปด้วยเลย ตอนนั้นด้วยความที่นางก็อยู่มัธยมปลายใช่ไหมก็อาจจะใกล้สอบเข้ามหาลัยแล้ว ก็เลยมีปณิธานอันแน่วแน่ว่าโอเค รู้แล้วอนาคตทำอะไรดี เห็นเลยคราวนี้เห็นอนาคตแล้ว คิดว่า
เรียนอะไรหนอถึงจะได้เป็นแฟนเธอ
อ่
เรียนอะไรเรียนอะไร
เออตามนี้เลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรียนอะไรเรียนอะไร
ก็เลย
ก็เลยเรียน
พยาบาล
พยาบาล
ก็เลยมีแรงบันดาลใจ inspiration ในการเรียนพยาบาล เตรียมตัวมานานเลยที่จะได้เจอพระเอกอีกครั้งหนึ่ง
แล้วแบบภาพในหัวแบบ Prince Charming ยังอยู่ในหัว
ภาพใน charming ทุกๆอย่างยัง
ความอบอุ่นตาลูกหัวอย่างนี้
ภาพจำยังชัดเจน ทุกอย่างชัดเจนหมด พอได้เข้าไปโรงพยาบาลปุ๊บได้เจอพระเอกจริง
天堂先生、お久しぶりです。私、先生に会いたくて看護師になりました。ずっと先生のことが好きでした。
誰だお前。
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เธอเปลี่ยนไปแล้ว
なぜ俺に告白してる？正気か？脳波は正常か？身の程知れ岩石。
เป็นคุณหมอขาโหด
เออ แล้วเขาก็แบบค่อนข้างจะแบบปากร้ายขาโหด แล้วก็อย่างนึงก็คือเย็นชาตาเฉียบมากทำให้นางเอกรู้สึกแบบว่าเอ้าอะไรวะ ไม่เหมือนวันนั้นเลย คราวนี้เรื่องราวก็เลยดำเนินต่อไปนางเอกก็ยังไม่ยอมแพ้ เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้
ชอบยังไงก็คือชอบอะเนาะ
เออเหมือนกับก็ยังชอบอยู่ แต่ก็
เรียนมาขนาดนี้แล้วไม่ถอยหรอก
ใช่
เออ
เออเรียนมาขนาดเนี้ยเออไม่ถอยอ่ะเจอแต่แบบปากร้ายฉันก็ชอบอะไรประมาณเนี้ย
เป็นพยาบาลแล้วอ่ะเออ
ชอบ
อ่าฮะ แล้วในเรื่องคือ ซีนที่เป็นแบบซีน
<laughs>
sweet ซีนอะไรอย่างเงี้ยดีมาก ดีแบบ
君の虜でなし
หวานเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบจริง
เจี๊ยบ
ๆ รอบเดียวไม่พอ เพราะว่ามีแค่ 10 ตอนเองแล้วมันแบบ
Very good กระชับ
มันจบเร็วอ่ะมันกระชับใช่แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือ ตอนนี้มันมีใน
WeTV แล้ว
WeTV
ใช่ มีใน WeTV แล้วแล้วก็ดูง่ายขึ้นเยอะมาก เพราะฉะนั้นใครอยากดูเรื่องนี้ แนะนำแบบเคาะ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 ให้ไปดู 100%สนุกมาก เยี่ยม จบ
เรื่องต่อไปเนี่ยเชื่อว่าถ้าพูดถึงแบบคอนเทนต์หมอคอนเทนต์อะไรพวกเนี้ยถ้าไม่พูดถึงเรื่องเนี้ยมันไปไม่ได้
นั่นก็คือ
คือ เรื่องอะไรพี่พิม ขอโทษ
Good Doctor เหรอ
เรื่องต่อไปก็คือเรื่อง Good Doctor ค่ะซึ่งเรื่องนี้เป็น
อันนั้นคือเล่นแล้ว
ver ของ Japan 2018 นำแสดงโดยแฟนของเราเองนั่นก็คือ
เคน
ยามาซากิ
โต
เคนโตะ
เคนโต ยาวาซากิ ยาวาซากิเคนโต
มาดูกันที่เรื่องย่อค่ะมินาโตะชินโดนะคะของเราเป็นเด็กออทิสติกค่ะแต่เขาเนี่ยมีความสามารถมากๆความจำดีเป็นเลิศแล้วก็สามารถจดจำทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวได้แม้กระทั่งอวัยวะภายในของผู้คนเองก็ตามเขาได้ไปเจอกับคุณอากิระชิกิเนี่ยโดยบังเอิญซึ่งคุณอากิระชิกิเขาก็มองว่า ทำไมเด็กคนนี้ถึงเก่งจังอายุเพียง7 ขวบแล้วก็สามารถจดจำอวัยวะแบบภายในของทุกคนได้ของแบบคนได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยรู้สึกทึ่งมากบวกกับมารู้อีกว่าชินโดของเราเนี่ยอยากจะเป็นหมอเกี่ยวกับเด็ก
อืม
ก็เลยจัดการสานฝันจะเรียนจบหมอเลยแล้วตอนที่ชินโดเนี่ยเรียนจบหมอ บังเอิญว่าตอนนั้นอ่ะคุณอากิระชิกิเนี่ยเป็นผอโรงพยาบาลใหญ่โรงพยาบาลหนึ่งซึ่งตอนนั้นอ่ะโรงพยาบาลมันเกิดปัญหาต่างๆมากมายเลยบวกกับหมอแผนกเด็กไม่พออีกก็เลยเสนอรายชื่อของชินโดเนี่ยให้เข้าไปทำงานแต่เนื่องด้วยจากที่ว่าชินโดเนี่ยเป็นออทิสติกเนี่ยมันเลยทำให้ยากใช่ไหมที่แบบทุกคนจะแบบยอมรับเขาในฐานะหมออะไรเงี้ยแค่แพทย์ฝึกหัดอ่ะเขายังไม่ยอมรับเลยเลยทำให้ชินโดเนี่ยต้องแบบพิสูจน์ตัวเองหนักมากว่าจะทำยังไงให้ทุกคนรอบตัวยอมรับ
ยอมรับ
เรื่องนี้นะคะแบบว่าใครเคยดูเป็นเวอร์ชั่นของเกาหลีมาก่อนเนาะก็จะรู้ว่าแบบว่า
อืม
เนื้อเรื่องมันจะคล้ายๆกันนิดนึงแบบจะค่อนข้างคล้ายกันแต่ว่าตัวของเวอร์ชันเกาหลีเนี่ยมันจะมีความโรแมนติกอยู่มันจะมีเส้นเรื่อง
ใช่
romance อยู่แต่สำหรับเวอร์ชันญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้มีเส้นเรื่อง romance นะคะแต่ว่าสามารถเข้าไปเสพความหล่อของยามาเคนได้ค่ะหล่อในที่นี้คือยามาเคนหล่ออยู่แล้วแต่ว่าในเรื่องเนี้ยคือเขาจะแบบเหมือน
เรื่อง อ่าใช่
เขาแสดง
แสดงได้น่า
เป็นการพลิก
ดี
รักแสดงน่ารัก
แสดงดีเป็นการพลิกบทบาทว่าแบบเราจะเอ็นดูเขาจะน่ารักอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ แล้วที่สำคัญที่อยากป้ายยาของเรื่องนี้ก็คือเรื่องนี้เนี่ยความดำเนินเนื้อเรื่องเขาว่าเนื่องจากเป็นญี่ปุ่นใช่ไหมก็เลยเนื้อเรื่องจากกระชับตอน10 ตอนแบบกระชับมากแล้วแบบดำเนินเนื้อเรื่องเอาคิดดู10ตอนทำยังไงให้ร้องได้ทุกตอนอ่ะแล้วก็แบบน่ารักรู้สึกน่ารักทุก
อ๋อสี่ตอน
หั่นหอมหั่นหอมไปพลาง
ตอน อะไรอย่างเงี้ย
หั่นหอมไปพลาง
มันมีทั้งหมด3เวอร์ชันถูกไหมมีเกาหลีที่เป็น
yes
original แล้วก็มี
ใช่
ใครเอามาทำก่อน
เกาหลีเอามาทำก่อน
เกาหลีก่อนแล้วก็ใครต่อ
อเมริกา
อเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่น Good Doctor ทุกๆเวอร์ชันทำดีนะ
เวอร์ 2 ทำได้ดีใช่
ใช่ทำได้ดีทุกเวอร์ชันเลย
ในแง่ของหมออ่ะ
บอกเลยร้องไห้ของทุกเวอร์ชันอ่ะ
ใช่ แล้วชื่อมันก็บอกไปแล้วนะคะ Good
Good Doctor
Good Doctor
Doctor
โอเคเยี่ยม เทราดยา เรื่องต่อไปภูมิใจนำเสนอเป็นอย่างมาก มากๆที่สุดในโลกเพราะว่าเรื่องนี้
มากๆด้วยมากที่สุดในโลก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 
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้เหมือนกับเราแทบจะโตมากับเรื่องนี้เลยก็ว่าได้ชื่อเรื่อง แค่ได้ยินก็ต้องกรี๊ดแล้ว ยัง
อ๋อยัง
อิตาซูรานาคิสกรี๊ดเพราะอะไรฟังไม่ออก เอาใหม่อิตาซูรานาคิสนะคะเรื่องนี้ชื่อเรื่องภาษาไทยว่า แกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารัก
ให้รู้ว่ารักเอ
แค่ชื่อเรื่องก็สปุงสปิงสปุงสปุงสเปงหัวใจแล้วแกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารักน่ารักไหมน่ารักมาก
สปงสปุงสวิง ว่ารัก
แค่นี้แค่ชื่อเรื่องนะ
ก็คือทุกคนอาจจะติดภาพเนาะว่ามันมาดังในไทยนี่จะเป็นเวอร์ชันเกาหลี
เกาหลีจุ๊บหลอกๆอยากบอกว่ารักเทฟูคิส
ว่าสั้น Playful Kiss ใช่มันก็จะมาดัง Playful Kiss เนาะแต่ว่า
ใช่
วันนี้เราจะมาพูดถึงเวอร์ชัน
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นและ
ไต้หวัน
นั่นเองค่ะ
เวอร์ชัน2เวอร์ชันเนี้ยชื่อมันจะต่างกันชื่อภาษาอังกฤษนะของญี่ปุ่นมี2ซีซั่นแล้วก็ ชื่ออิตาซูรานาคิส1กับ2นั่นแหละแต่ว่าของเหมือนของไต้หวันเนี่ยมันจะชื่อเรื่อง part แรกมันจะชื่อว่า It Starts with a Kiss แล้วก็ภาค2มันจะชื่อว่า Day Kiss Again ฮะ
มาจูบแล้วจูบอีก
มันเริ่มได้จูบแล้วมันก็จูบ
จูบอยู่นั่นแหละ
จูบอยู่นั่นแหละ
กันอีกแล้วอะไรอย่างงี้
ใช่ส่วนเดี๋ยววันนี้เราขอมาโฟกัสกันที่ฝั่ง
เรื่องย่อ
เรื่องย่อของญี่ปุ่นก่อน
<laughs> ขอโทษ
เตรียมกันหน่อย
ขอโทษ
จับมือกัน โคโตโกะนางเอกของเราเป็นสายแบบสายโก้อะสายแบบสายเปิ่นๆอะแล้วก็เรียนอยู่โรงเรียนมัธยมเป็นห้อง F
แต่จริงๆก็อยากจะบอกว่านางเอกเรื่องนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะว่าอาจจะมี IQ ต่ำกว่ามาตรฐานเล็กน้อย
อาจจะแบบโก้จนโก้มากอะ
ก็จะแบบเอ๊ะอะไรนะ
แต่ว่าก็เป็นเสน่ห์ของเขา
ใช่
เพราะว่าเขาเป็นคนมีความพยายามสูงมาก
ถูกต้องวันหนึ่งเนี่ยได้ไปเจอกับพระเอกของเรานาอุกิห้อง A
の知性とかっこよさに憧れて2年間。
รักแรกพบอีกแล้ว
ตลอดไป
เจอปุ๊บรักปั๊บเลยแอบชอบมา2 ปีพอขึ้นมัธยมปลายปุ๊บขึ้นม.4 อะไรประมาณเนี้ยก็คิดว่าโอเคชอบมานานแล้วนะ
ถ้าหากรักนี้ไม่บอกไม่พูดไม่กล่าว
ใช่ก็รู้สึกว่าต้องบอกแล้วแหละ
เขาจะรู้ว่ารักอะไร
ก็เลยรวบรวมความกล้าเขียนจดหมายรัก มาดักรอหน้าโรงเรียน
誰？
相原琴子です。F 組。これ読んでくれる？好きです。
いらない。
พระเอกก็แบบ ไม่คิดว่าพระเอกคือรู้แหละว่าพระเอกเป็นคนแบบนิ่งๆแต่ไม่คิดว่าจะแบบปฏิเสธเลยอ่ะ ก็คือพระเอกก็คือไม่สนใจไม่อะไรเลยแล้วก็เหมือนแบบแอบแค้นในใจเล็กๆที่แบบเหมือนฉีกหน้ากันอ่ะเพราะว่าแบบตรงนั้นก็ไม่ได้มีแค่พระเอกกับนางเอกไงก็มีเด็กนักเรียนคนอื่นด้วยคนอื่นก็แบบคิดค้าแบบเอ้าโดนไป
เพราะว่าพระเอกค่อนข้างป๊อป
พระเอกป๊อป
เออ
ก็ต้องมีคนดูอยู่แล้วป้าถ้ามาโดนสารภาพรัก
แล้วก็แบบ แล้วก็โดนปฏิเสธไงคนก็แบบเหมือนก็แบบคิดค้ากันอ่ะวันดีคืนดีก็มีเรื่องราวที่ทำให้ บอกเลยว่าอันนี้คือบุพเพสันนิวาสสุดๆสุดกว่านี้ไม่ได้แล้ว
โอเค
แบบสุดกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วก็คือนางเอก ที่บ้านโดนอุกาบาตถล่ม
อุกกาบาต
ถ้าเวอร์ชัน
อุกกาบาต
อันนี้ขอพูดไว้ก่อนว่าถ้าเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นในซีรีส์เนี่ยจะโดนอุกกาบาตแต่ถ้าเป็นเวอร์ชันไต้หวัน
อุกกาบาต อ่า เออ
ในซีรีส์เนี่ยจะเป็นแผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวเออ
เออใช่ใช่ใช่เออมันต่างกัน
โอ้
ใช่
นิดนึง
ในรอบกี่ปีนะอุกกาบาต
เออใช่อุกกาบาตถล่มบ้าน
ใช่
แต่โดนบ้านนางเอกนะ
พัง แล้วโดนบ้านนางเอกบ้านพังแล้วบ้านเพิ่งซื้อด้วยประเด็น
หลังเดียว
วงวานแค่ไหน
ใช่
ก็เลยต้องย้ายไปอยู่กับพระเอกเพราะว่าพ่อเขาเป็นเพื่อนสนิทกัน
เออ
นี่คือสิ่งที่นางเอกไม่รู้
お兄ちゃんが帰ってきたみたいだわ。お兄ちゃん。うん。
ご挨拶が遅くなりました。長男の直樹です。どうぞよろしくお願いいた。
แล้วก็อยู่ๆก็ได้เข้าไปอยู่ในบ้านพระเอกทุกคนลองคิดภาพดูนะ ชอบเขาไปสารภาพรักเขาเขาปฏิเสธผ่านไปอีกวันหนึ่งเข้าไปอยู่ในบ้านเขา
อุกกาบาตลง
ก็เรียกว่าพระเจ้าสร้างอะแทบจะแบบ
เออ
เข้าไปอยู่ในบ้านเขาแล้วพระเอกก็แบบ
อู้กัน
มองแล้วก็แบบ
แล้วที่โกงหนักกว่านั้นนี่คือในเรื่องเนี่ยคือส่วนใหญ่ทุกคนจะมีแบบเขาเรียกอะไรตัวช่วยใช่ไหมซึ่งตัวช่วยที่โกงที่สุดของนางเอกคือแม่พระเอกค่ะ
ใช่ ใช่เพราะแม่พระเอกคือซิมนางเอกนะมาก
แม่พระเอกคือแทบจะเป็นแบบจับคู่ตั้งแต่แรกเจอที่เห็น
ใช่ คือชอบ
อยากได้นางเอกมาก
อยากได้นางเอกเป็น
คือใช่คือชอบโคโตโกะมากทั้งที่ความจริงแล้วโคโตโกะคือเป็นเด็กเปิ่นๆอ่ะทำอะไรไม่เป็นสักอย่างเลยแต่ก็นี่แหละคือเสน่ห์
ลูกสะใภ้มาก เสน่ห์ของเขา
ความน่ารักหรือเปล่าน่ารัก
ของเขาในเรื่อง แล้วคราวนี้ทุกคนก็ต้องไปลุ้นกันเองว่าพระเอก
ใช่
หลังจากนี้จะเป็นยังไง
จะรักใน จะรักนางเอกกลับไหมหรือจะยังไง
ที่เราพูดมันดูเหมือนซีรีส์ high school ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเรื่องนี้มันจะยาวมากมันจะยาวไปจนถึงตอนที่พระเอกทำอาชีพเลยซึ่งพระเอกเรื่องนี้เนี่ยเขาฉลาดมากไงเขาก็เลยเลือกที่จะเป็นหมอ
อ่าใช่ ใช่ อ่าใช่
แต่ว่าไอเหตุผลที่เขาเลือกว่าเป็นหมอเพราะอะไรเนี่ยอันนี้ก็ไปดูในเรื่องกันอีกทีนึง
ต้องไปดูกันเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วพระเอกเป็นหมอแล้วก็ตอนใส่เสื้อกาวคือ บอกเลยว่าในแผ่นดินญี่ปุ่น <laughs> เรื่องนี้ เป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องที่พระเอกใส่เสื้อกาวได้หล่อแบบใช้คำว่าหล่อสิ้นเปลืองในทุกๆตอน
ใช่หล่อสิ้นเปลืองมากหล่อจนฉันต้องแบบว่าหยุดหน้าจอพอดกรีดรอบนึงแล้วค่อยดูต่อ
ใช่ ใช่คือพระเอกใส่เสื้อกาวแล้วขึ้นแบบขึ้นมาก
แบบขึ้นเดินขึ้นไปเลย
ขึ้นแบบเดินขึ้นไปเลยอ่ะเออใช่
เออแบบ แล้วคือแกแบบฉันอะอยากจะทำเหมือนโคโตโกะมากเลยนะที่แบบสะสมรูปพระเอกในเสื้อกาวคือนาง
ตลก
เออ
ไปถึงขนาดว่าแบบสะสมรูปพระเอกในเสื้อกาวเอาไว้เป็นคอลเลกชันของตัวเอง
ตอนใส่เสื้อกาว นั่นแหละคือเราโคโตโกะคือเรา
ใช่
เออ
แล้วโคโตโกะก็จะมีความแบบนะก็เพื่อให้ได้เข้าใกล้ก็
อืม
เหมือนเดิมค่ะเรียนพยาบาลอีกแล้วนั่นเองค่ะ
เออ เนี่ยอย่างที่เราบอกว่านางอยู่ห้อง F แล้วเส้นทางก่อนจะไปถึงพยาบาลอ่ะต้องไปดู
ก็ไปเอาใจช่วยโคโตโกะร่วมด้วยกันนะคะอยากจะบอกว่าเรื่องนี้ดูซ้ำบ่อยดูซ้ำบ่อยมาก
เออ
ใช่ใช่
ดูซ้ำ
ดูซ้ำแบบ
ใช่
ทุกๆครั้งที่มีเวลาพูดอย่างนี้เลยดีกว่า
ดูซ้ำเยอะมากตอนนี้มันหาดูง่ายมากค่ะคือมันสามารถดูได้ใน
ใช่
WeTV ทั้งสองภาคเลยมีจนครบจบภาพ
ใช่
Full HD ซับไทยเรียบร้อย
อืม
ซึ่งมันจะมีภาคละ16ตอนมีทั้งหมด 2ภาคอันนี้สำหรับเวอร์ชั่น
อืม
ญี่ปุ่นเนาะแต่ว่าสำหรับเวอร์ชันไต้หวันเนี่ยเนื้อเรื่องอะไรก็จะ
ญี่ปุ่น
base คล้ายๆกันแต่ว่าของไต้หวันเนี่ยจะยาวกว่า
คล้ายๆกัน รวมสองซีซั่นอ่ะประมาณ50กว่าตอนอ่ะเพราะว่าซีซั่น1มี30แล้วก็ซีซั่น2มี27ตอนรู้สึกว่า ความแบบความงอนความง้อความอะไรอย่างเงี้ยในเวอร์ชันไต้หวันอ่ะจะค่อนข้างยืดกว่าแล้วก็มีหลายเหตุการณ์มากขึ้น
เยอะกว่าใช่ แต่ว่าก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งของซีรีส์ฝั่งทางไต้หวันที่
ใช่ไต้หวัน
ใช่ใช่ใช่
จะแบบเป็นอย่างนี้
เราอ่ะดูเวอร์ชันไต้หวันมาก่อนซึ่งดูตอนไม่โตมากอ่ะแบบ ตอนประถม
ไม่โต
ตอนประถมแล้วก็กลับมาดูซ้ำอีกทีหนึ่งตอนมัธยมแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเวอร์ที่ชอบมากๆแบบมัน real แบบ real มากๆอ่ะเวอร์ไต้หวันอ่ะ
ตอนมัธยมก็จะเห็นชัดว่านี่ใสๆเป็นมัธยมแต่ว่าพอตอนจังหวะที่
เย็บ อืม เป็นโตโต
โตแล้ว
โตแล้วอย่างเงี้ยก็จะชัดเจนมากว่าแบบ กล้าวใจอ่ะ
เออ
อ่า
แบบ
เออ
ใช่ก็เป็นผู้ใหญ่จริงๆอ่ะ
ก็เป็นผู้ใหญ่จริงๆกันคือฉากจูบดี
อืม
จูบ
มาก
ใช่
พักเดียว
อ่ะแน่
ฉากจูบดีมาก
มันเป็นคนละ feel เลยนะไต้หวันนะมันจูบแบบ
อืมใช่
จูบพักเดียว
ลอง ค่ะสำหรับแกล้งจุ๊บนะคะ
อ่า
มันจะมีหลายเวอร์ชันมากอย่างที่เราบอกก็คือมันมีทั้งเวอร์ชัน
ใช่
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
อนิเมะนี่มีเป็นอนิเมะเลยนะคะอนิเมะ
อืม อ่า
ไต้หวัน
อืมเกาหลี
เกาหลีไทย
ใช่
คือมันมีหลายเวอร์ชันมากๆที่เรามาพูดวันนี้คือ
ใช่ ไต้หวันกับญี่ปุ่น
ไต้หวันกับญี่ปุ่น
คือของไต้หวันนะมันจะมีความแบบดูแล้ว real ดูแล้วเชื่อแต่ไม่ใช่ว่าญี่ปุ่นไม่เชื่อนะแต่ญี่ปุ่นมันจะมีความเป็นแบบ
ให้
feel มังงะมากขึ้น
มัน
อืม
ถูกไหม
ใช่มันจะดูมี
กระชุ่มกระชวยอ่ะ
เออ
ความเป็นแบบ
feel มังงะมากขึ้นอ่ะ
อนิเมะการ์ตูนอะไรอย่างนี้
เออ feel การ์ตูนมากขึ้นนิดนึงแล้วก็ส่วนเวอร์ไต้หวันก็จะเป็น feel แบบชีวิตเลยอ่ะเออแต่ว่าสนุกเหมือนกันเลย
สนุกสนุกทั้งสองเวอร์เลยชอบเหมือนกัน
ใช่สนุกทั้งสองเวอร์ชอบมากๆทั้งสองเวอร์ดูแบบดูซ้ำหลายรอบมากทั้งสองเวอร์
แล้วก็ถ้าเวอร์ชันไต้หวันเนี่ยจริงๆเนี่ยที่เราพูดถึงจะเป็นเวอร์ชันไต้หวันเก่าเนาะขอใช้คำว่าไต้หวันเก่าไต้หวันแรกเลยซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็จะมีไต้หวันใหม่ด้วย
ไต้หวันแรกเลยใช่ ใช่
ก็ใครที่อยากลอง
กับมาริมิ
ไปดูไต้หวันใหม่ก็ไปดูได้นะคะแบบนี้ก็ดูไต้หวันใหม่แล้วแต่ว่า
อืม
เป็นไงเป็นไง
โดยส่วนตัวรู้สึกว่าไต้หวันใหม่เนี่ยจะมีความแบบเขาจะปรับเนื้อเรื่องหลายจุดแต่ก็เป็นอีกเวอร์นึงที่ดูได้นะทุกคนใครที่สนใจก็ลองไปดูแต่ว่าวันนี้ขอราดยาเป็นเวอร์ชันไต้หวันเก่ากับเวอร์ชันญี่ปุ่นนะคะ
เออ อืมเย้จบ
สำหรับเมื่อกี้นะคะเราราดยาเป็นซีรีส์ฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยไป3เรื่อง
อืม
แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นไต้หวันเรื่องนึง
อ่ะฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเข้าเรื่องที่5นะคะคราวนี้เราจะเข้าฝั่งจีนกันเต็มตัวละค่ะสำหรับเรื่องที่5นะคะขอเป็นเรื่องที่คิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะ
โอเค
รู้จักกันอะเป็นเรื่องที่น่าจะรู้จักกันนะคะก็คือ A Love So Beautiful ซึ่งพระเอกในเรื่องนี้นะคะทุกคนก็คือหูอี้เทียนซึ่งหูอี้เทียนเนี่ยก็จะเป็นพระเอกที่แบบนะผ่านการอวยยศมาอย่างโชคโชนซึ่งจริงๆเรื่องที่เขาบูมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องนี้เลยเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่แบบว่าอาจจะมีคนรู้จักเขาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแต่ว่าสำหรับพีมเองเนี่ยแบบว่าตกเขาเรียกอะไรโดนหูอี้เทียนตกเนี่ยจากเรื่องนี้เลย
เรื่องนี้ที่เกี่ยวกับปั่นจักรยานไหมวะ
<laughs>
ตอนแรกนึกว่าเพลงเป็นนักปั่นจักรยาน
เป็นนักปั่นจักรยาน
เพลงประกอบก็มีจากปั่นจักรยาน
ปั่นจักรยานปั่นอยู่ทั้งเพลง
โอเค มันเป็นฉากโรแมนติกของเขาในเรื่องไงโอเคค่ะเนื่องจากชื่อจีนนะคะจะออกเสียงค่อนข้างยากขออนุญาตใช้คำว่านางเอกกับพระเอกนะคะ
เออ อ่า โอเค
เออโอเค
เพราะว่าดีก็ภาษาจีนไม่แข็งแรง
เออ โอเค
ภาษาไทยยิ่งแล้วใหญ่
<laughs>
<laughs> ค่ะก็ขอใช้เป็นคำว่านางเอกกับพระเอกแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องนี้เนี่ย พระเอกของเราเนี่ยเข้าสู่เลยค่ะหนุ่มป๊อปประจำโรงเรียนแบบ
โอ้ย
หนุ่มป๊อปเรียนเก่ง
โอเค
ฉลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนางเอกจะอยู่ห้องเดียวกันกับพระเอกเหมือนแบบว่าห้องมันจะคละมีทั้งเด็กเก่งเด็กไม่เก่งอะไรเงี้ยนางเอกจะเป็นแบบออกแนวแก่นๆหน่อยแบบ
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ เป็นชินจังเหรอวะ
ร่าเริง <laughs> จริงจังไม่ใช่คือนางก็จะแบบร่าเริงร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นเสน่ห์แบบว่าความร่าเริงของนางเอกซึ่งนางเอกเนี่ยก็คือชอบพระเอกค่ะแต่ว่านางเอกของเราเรื่องนี้ก็คือ ไปบอกเขาเลยชอบ
我喜欢你。
我不喜欢你。
那我再想想办法。
นางเอกก็ตื้อค่ะตื้อเท่านั้นที่ครองโลกค่ะเรื่องนี้ก็จะแบบออกแนว
โอเคสายตื้อ
ตื้อค่ะแล้วคือบ้านนางเอกกับพระเอกเขาจะอยู่ใกล้กันด้วยไงแบบอยู่ใกล้กันอะไรเงี้ยแล้วแบบนางเอกก็จะแบบตื้อด้วยกันแบบรอไปโรงเรียน
อ่าฮะ
你的包子。
别再给我送包子了。
打掉了。
这个月你已经5次了。
ก็ที่มาของฉากจักรยานนั่นแหละค่ะก็ตาม
อ๋อ
ตลอดตามอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบว่าเหมือนพระเอกเขาก็แบบกลายเป็นแบบ มีความเคยชินเป็นนางเอกด้วยไม่รู้ตัวอะไรอย่างเง้ย
อ่าเหมือนค่อยๆเข้ามาแทีรกโดยไม่รู้ตัว
ใช่ก็แบบ I love so beautiful อะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนเนื้อเรื่องอื่นๆเนี่ยเราก็ไปติดตามกันในเรื่องเอาเองนะคะว่าเป็นยังไงแต่ว่าเริ่มเรื่องก็คือเริ่มจากนางเอกของเราเนี่ยค่ะตามตื้อพระเอกของเรานั่นเองค่ะแล้วก็
อืม โอเค
แล้วใครเป็นหมอนะ
ใช่ก็คือกำลังจะบอกว่า
เออใครเป็นหมอเพราะมันเห็นแต่ปั่นจักรยาน
มันเกี่ยวกับหมอยังไง <laughs> มันเกี่ยวกับหมอยังไงคือสุดท้ายเรื่องนี้เนี่ยมันเริ่มตอนมัธยมแต่ใช่ค่ะมันไปจบตอนทำงานซึ่งตอนทำงานเนี่ยพระเอกของเราเนี่ย
อืม อ่า
เป็นหมอคือเราอยากให้ทุกคนเห็นพระเอกในใส่เสื้อกาวมากเลยแบบดี ดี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 อินเสิร์ตรูปค่ะแบบ หล่อเป็นผู้ชายที่ ใส่เสื้อกาวแล้ว เลิศมากทุกคนเลิศ
โอเคเมื่อกี้เลิศฝั่งญี่ปุ่นอันนี้มาเลิศฝั่งจีน
อืม
เลิศมากเลิศจริงๆคือแบบว่าใส่เสื้อกาวได้แบบ
เล่นกับเขาด้วย
ใช่ คือดีมากทุกคนก็อยากให้แบบใครที่แบบชอบผู้ชายในเสื้อกาวน์อะไรอย่างเงี้ยไปดูนะคะ เรื่องนี้แล้วก็แบบเนื้อเรื่องก็ ใสๆแบบว่าแนวแบบว่าก็รักแรกที่สมหวัง
อืม
ไม่ใช่ว่าไม่มีอุปสรรคเลยเนาะเรื่องนี้ก็จะเป็นแบบตามสไตล์ซีรีส์จีนก็จะยาวนิดนึง แต่ว่าคือดีค่ะทุกคนสามารถหาดูได้ทาง WeTV นะคะ
เรื่องต่อไปนะคะจะเป็นชื่อว่า Intense Love ค่ะ
โอเค
ภาษาไทยก็คือคุณหมอขาซุปตามาแล้ว
เอ้ย
เอ้ ขอบอกไว้ก่อนเลยก็คือว่าที่ดูเรื่องนี้เพราะว่าตามพระเอกติงหลีชีมา
อืมฮึ
ซึ่งก็คือจะเป็นคนที่แบบหล่อมากในชุดกาวอะแปะแปะแปะนะ
อ่ะแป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 ะ
ก็เรื่องย่อก็จะเป็นแบบว่าตามชื่อเรื่องเลยก็คือพระเอกเป็นหมอแล้วก็นางเอกเป็นดารา
อืมฮึ
ดาราแบบดังแล้วก็สวยเขามั่นกันตั้งแต่เด็กเหมือนกับโตมาใช่ไหมไม่เคยเจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็ครอบครัวก็นัด
อ่า
ให้เจอแต่นางเอกอะความแบบฉันสวย
ฉันไม่ไป
ฉันเป็นซุปต
ฉัน
หรอก
มีความสว
สวย
า
ย
ฉันดังเออฉันไม่ไปฉัน
ฉันเป็นซุปตา
โอ้แต่พระเอกนะไม่ไปอะติดงาน
อืม อ่า
พระเอกบ้างานแน่เลย
เออ ใช่พระเอกอ่ะคืออยู่นิ่งๆแล้วก็แบบเหมือนกับบ้างานอ่ะเขาเรียก
อ่
อ่าเข้าใจ
ว่าเออ
า
ก็บุพเพสองนะคะบุพเพรอบสองก็คือว่านางเอกอ่ะ ประสบอุบัติเหตุแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเอกก็เป็นหมอเจ้าของไข้ด้วย
อ่า อืม
อ่ายืนหนึ่ง
เออ ทีนี้แบบพอวันต่อมาใช่ไหมนางเอกตื่นมาแล้วก็แบบเจอพระเอกอะไรอย่างนี้แล้วก็รู้ว่าเออเนี่ยคนเนี้ยเป็นคู่หมั้นไงเพราะว่ารู้จักชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่
อื
แล้ว
า
ม
ปฏิบัติการก็คือเริ่มขึ้น
周医生，你饿了吗？要不要吃一点宵夜啊？
谢谢，但是我没有吃宵夜的习惯。
啊？
เออ
นางเอกอะเขาก็แบบคิดว่าเนี่ยฉันจะอ่อยแล้วให้เธอชอบฉันแล้วฉันก็จะทิ้ง
อ่
อ๋อ
เออ
า
แต่ว่าฉันรู้ว่าเธอชอบจริง
อ่า
อ่า
ๆไหมคือแบบมันก็ดูออกอ่ะไหม
อืม
เออแล้ว
ก็คือนางเอกอะข้ออ้างแหละคือชอบพระเอก
เขาอ้าง
เออ
จริงๆอะแต่ว่าบอกว่าอ่อยไปงานแล้วเดี๋ยวค่อยทิ้งสุดท้ายก็ทิ้งไม่ลงค่ะเพราะว่าชอบเขา
ชอบโอ
อ่
เออ
เค
า
เออเรื่องนี้ก็เหมาะกับคนที่แบบชอบความหวานในชีวิตเพราะว่าไม่ค่อยมีดราม่าเลย
อืม
เออคือแบบเป็นซีรีส์จีนแบบ
อืมไม่มีหรอ
rom-com รู้สึกดีอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกับเขาจะขายไอ้นี้ด้วยที่แบบนางเอกเป็นคนรุก
อ๋อเป็นสายลุก
อืม
รุกแบบเราต้องปิดตาเพราะเราอายแทนต้องไปดูว่า
เอ้ย
เอ้ย
คือไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้จริงๆได้ไหมแต่ว่ามันน่ารักมากจริงๆเออ
อ่าฮะ โอเค
อันนี้เห็นด้วยกับลุกแบบว่าลุกจนอายแทนนางเอกอะค่ะ
ลุกแบบ คือกูกดเคาะแต่ก็กดกลับเข้าไปดูใหม่อะพระเอกอ่ะเป็นคนนิ่งแต่ว่าไม่ใช่เป็นคนเอียนชาเป็นคนนิ่งที่น่ารักคนหนึ่ง
เอา อืม
เออแบบจะละมุนตุ้นมากๆใช่
ไม่ถึงกับเย็นชา
และ ชอบฉากนั้นเรื่องนี้ชอบฉากนั้นฉากที่พระเอกถอดเสื้อกาวน์
还没来得及相见，风中花叶开满了天，想和你到永远。
คาเบโด
มันมีฉากนี้อีกแล้ว
เออคาเบโดอะแบบ
ฉากนี้
เลิศเลิศมาก
คือจะบอกว่าเรื่องเนี้ยดูเอาความน่ารักความหวานนะแต่ว่าแบบถ้าชีวิตจริงก็คงจะแบบ
ก็เป็นแบบนั้นไม่ได้อะ
แต่ว่า
เข้าไปก็คงโดนด่า
เออ
ใช่แต่ว่าดูในเรื่องนี้คือมันก็แบบ จั๊กจี้อ่ะ จั๊กจี้ไปหมดเลยแต่มันดีทุกคน ก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ดำเนินมาถึงเรื่องสุดท้ายกันแล้วนั่นก็คือเรื่องที่7ที่ชื่อว่า My Little Happiness นะคะ หรือว่าสุขเล็กๆที่เรียกว่าเธอ นางเอกนะคะก็คือมาจากเรื่องPut Your Head on My Shoulder
อืมฮึ
ซึ่งพระเอกเรื่องนี้เนี่ยเป็นพระรองในเรื่องนู้นงงไหมคะ
อ่า
คือถังเสี่ยวเทียนเนี่ยเขาเป็นพระรองในเรื่อง Put Your Head on My Shoulder แล้วตอนนั้นก็คือไม่สมหวังกัน
Put your head on my shoulder. Put your head on
On my shoulder ตอนนั้นนะคะก็คือได้รับบทเป็นพระรองกับนางเอกก็คือเขาก็ไม่ได้สมหวังกันแต่พอมาคลาดกัน
my อืม คลาดกันคลาดกัน
แต่พอเรื่องนี้เนี่ยก็เลยทำให้นางเอกของเราเนี่ย ได้สมหวังกับตัวถังเสี่ยวเทียนสักที ก็คือเรื่องนี้เขาได้เป็นพระเอกนางเอกคู่กันโดยเรื่องนี้เนี่ยพระเอกก็จะเป็นแบบเราจะเรียกกันว่าหมอเวิร์นเนาะก็คือเป็นคุณหมอ
อ่า โอเค หมอเวิร์น
เป็น
หมอเวิร์น
ศัลยแพทย์ ศัลยแพทย์ระบบประสาทที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ย6เรื่องเนี่ย
โอเค
ยกเว้น Good Doctor นะคะนางเอกเนี่ยจะหลงรักพระเอกก่อน
อ่าฮะ
ตามจีบตามตื้อหรือว่าใดๆก็คือชอบพระเอกก่อนหมดเลยทุกเรื่อง
ใช่ทุกเรื่อง
อ่า
เป็นผู้หญิงลุกนั่นแหละทุกคนเลย
เป็นผู้หญิงลุกใช่
จำและนำไปใช้
ใช่ค่ะ แต่ว่าสำหรับเรื่องสุดท้ายนี้นะคะ อาจจะเกิดขึ้นยากหน่อย
อืม
อืม
แต่ว่าดูแล้วฟินแน่นอนคือพระเอกคลั่งรักก่อนค่ะ
ซิม
อ๋อ
พระเอกคลั่งรักก่อน พระเอกตามจีบก่อน พระเอกทุกอย่างจริง ๆ แบบตอนแรกคือนางเอกไม่ได้สนใจเลยนะแต่แบบพระเอกนี่คือแบบตามแบบ
โอ้โห
ที่สุด คือเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดจากว่านางเอกกับพระเอกเนี่ยจริง ๆ แล้วเขาเป็นเพื่อนสมัยเด็กกัน
อืมฮึ
แล้วนางเอกนี่ก็จะเหมือนจอมยุทธหญิงนะภาษาจีนก็จะเรียกจอมยุทธหญิงที่แบบเป็นพวกแบบรักความยุติธรรมอยากจะแบบว่าไม่อยากให้ใครโดนรังแก
จอมยุทธตอนเด็กๆอ่า
พระเอกนี่ก็คือเป็นหนุ่มอ้วนในโรงเรียน
อ่าฮะ ใน
โดนบูล
ที่โดน
โรงเรียน
ลี่
บูลลี่โดนรังแกอะไรอย่างเงี้ย แล้วนางเอกกันด้วยความจอมยุทธหญิงนะยอมไม่ได้
อ่าฮะ ยอมไม่ได้
ก็แบบเข้าไปปกป้องเขาก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ
อ่าฮะ
รักแรกกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วนางเอกก็สัญญาไว้ว่า ฉันจะกลับมาเจอเธออีกที่นี่ต้นไม้ต้นนี้
โอเค โอเค
แล้วแบบ
ต้นไม้ด้วย
ใช่ต้นไม้แบบต้นไม้ต้นนี้
ต้นกะเพราหน้าบ้าน
แล้วแบบ <laughs> ไม่ใช่ แล้วพระเอกก็บอกว่า รอค่ะ รอ
รอ
แล้วพระเอกก็รอจริงแบบตอนแรกอะเขาเย็นชาใส่นางเอกมากเพราะเขาจะเย็นชาใส่ผู้หญิงทั้งโลกแต่ว่าอบอุ่นเป็นไมโครเวฟให้เธอคนเดียว
รอ เพื่อเธอ โอเค
โอ้ ย
ความไมโครเวฟ
แล้วแบบพอหลังจากที่เขารู้อะว่านางเอกอะคือแบบเป็น รักแรกของเขาอะเขาก็กลายเป็นอีกคนนึงเลยจนนางเอกก็งง
เออ
你终于来了，我等你很久了。
对不起。
实在太久了。
虽然我是来握手言和的，但也不用这么热情吧。医生欢迎新同事的方式就这么奔放吗？
我是特意来等你的。
没有人跟我说啊。对不起啊，让你久等了。下次约我不用通过别人，直接告诉我就行。
ด้วยความที่พระเอกอะอัปเกรดอะจากแบบน้องอ้วนที่โดนรังแกอะกลายเป็นคุณหมอที่แบบหุ่นแบบ ฟิตปังแล้วก็แบบสูงแล้วก็
ว่า
สูงด้วย
แบบ ดูดีแบบหล่อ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 
รอแล้ว
ความสูงต่างกันแบบเท่าอย่าง
หล่อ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 แบบใช่ความสูงแบบ คือแบบที่สุดอะทุกคนแล้วแบบกลายเป็นว่านางเอกก็เลยจำพระเอกไม่ได้แต่ในใจอะยังนึกถึงเด็กอ้วนคนนั้นอยู่ตลอดแต่ว่าก็ไม่ใช่แต่ก็อยากเจอมากแต่ก็จำพระเอกไม่ได้ซึ่งพระเอกเนี่ยเขาจำได้เลยว่าเป็นนางเอกเพราะนางเอกเนี่ยมีรอยแผลเป็น
อืม อ่าฮะ ยังมีภาพจำอยู่ อืม อืมฮึ
นางเอกเนี่ยมีรอยแผลเป็น
แฮร์รี่พอตเตอร์
แฮร์รี่พอตเตอร์คือนางเอกอะ
เออ เป็นรูปแบบนี้
ไม่ใช่คือนางเอกก็มีรอยแผลเป็นไงพระเอกเขาก็เลยแบบจำได้แหละ
ไม่แล้วตกลงเขาเป็นหมอไหมอะเห็นหน้าปกมันใส่
ไม่นางเอกไม่ได้เป็นหมอนะคะที่ขอไขความเข้าใจผิดว่านางเอกไม่ได้เป็นหมอนะทุกคนคือนางเอกเนี่ยเป็นทนายแล้วนางเอกเนี่ย เข้ามาทำงานในฝ่ายแบบเรื่องการจัดการคดีในโรงพยาบาล
อ่
อ่า
คือในโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีฝ่ายที่แบบจัดการข้อพิพาทระหว่างคนไข้กับหมออะไรอย่างเงี้ยซึ่งนางเอกก็ได้รับเข้ามาทำตรงนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยในบริษัททนายเนี่ยเขาจะรู้กันเลยว่าขยงฝ่ายนี้มากแบบไม่อยากมาฝึกงานที่นี่นางเอกยังอยู่ในขั้นการทดลองงานแล้วแบบเหมือนถ้ามาทำอย่างเงี้ยคือมันผ่านงานค่อนข้างยากมากอะไรอย่างเงี้ยเราเข้าใจอย่างนั้นนะในเรื่องว่า
า อืมฮึ อ่าฮะ อ่า
แบบก็เลยไม่ค่อยมีใครอยากมาแล้วนางเอกก็แบบเหมือนมาพิสูจน์ตัวเองด้วยเอกอะมีอาชีพหลักอะเป็นทนายแต่ว่า
อ่า
อ่าฮะ
อาชีพรองอะก็คือเมียหมอเนี่ยก็เลยแบบว่านางก็เลยแบบมีความแบบจะอยู่แบบอยู่ติดกับพระเอกตลอดแบบมีอาชีพเป็นเมียหมอค่ะวันๆก็คือดูซีรีส์ก็คือบางทีก็แอบสงสัยนะว่านางเอกเนี่ยทำงานเป็นอะไรกันแน่เข้าใจไหมว่านางเอกอะคือด้วยความที่เขาอะในเรื่องเขาก็บอกว่าอยากที่จะเรียนรู้วิถีชีวิตแพทย์มากขึ้นอะไรเงี้ย
โอเค เป็นอะไรกันเนี่ย อ่าฮะ
ก็เลยแทบจะอยู่กับพวกพระเอกเนี่ยตลอดเลยก็เลยแบบบางทีนางเอกก็มีอาชีพเสริมเป็นเมียหมอนั่นเอง
ตลอด โอเค
ใช่แล้วเรื่องนี้เนี่ย มันน่ารักมากทุกคนมันน่ารักแล้วมันแบบเนื้อเรื่องมันน่ารักมากเพราะว่าแบบด้วยความที่พระเอกคลั่งรักมากแล้วพระเอกอะเขาตั้งปณิธานว่าเขาจะไม่บอกนางเอกก่อนว่าเขาคือใครเพราะเขาไม่อยากให้นางเอกเนี่ยชอบเขาจากการที่แค่จำภาพจำเขาในอดีตว่าเป็นคนที่อยากปกป้องดูแลแต่อยากให้เขาอะอยากให้นางเอกอะรักตัวเขาตอนนี้ก่อน
อ่า อ่าฮะ ณปัจจุบัน
ณปัจจุบันก่อนแล้วค่อยเฉลยแล้วที่สำคัญแบบสำคัญมากเรื่องนี้ฉากจูบแบบ จูบดีมากจูบดีมากจูบดีมากทุกคน
站在这树下，把未来许下，向着幸福抵达。
是东东。
让他抢。
陪在你身旁。
还是去开门吧，免得他多想。ดีเลิศ ดีเลิศอ่ะ
โอเค
มันดีมากจริงๆทุกคนถ้าใครชอบที่แบบฉากที่มัน
โอเค เชื่อแล้ว
เลียวหรือว่าเคมแต่ว่าโอเคมันก็จะมีแบบบางคนบอกว่ารู้สึกว่าเคมีมันแอบยังแอบแบบว่าขาดเล็กๆว่ามันยังติดภาพตอนเรื่องเก่าที่นางเอกไม่ได้คู่กับพระรองอ่ะ
อ๋อเรื่องนู้น
อ่
อ่า
ตอน ติดภาพตอนPut
า
Your Head on My Shoulder ที่ตอนนั้นเล่นกับลินอีก็คือทุกคนหลายๆคนก็ยังติดภาพอยู่แต่ว่าถ้าแบบมาดูแล้วแบบพยายามหลุดสลัดภาพเก่าออกไปแล้วดูอ่ะคือเรื่องนี้จริงๆเคมีดีนะทุกคนแบบว่า
อือฮึ
ดีเลิศ ไปดูได้นะคะ อยู่ใน VTV นะทุกคนก็คือหาดูง่ายใน
โอเค
VTV อีกแล้วนะคะ
ใดๆล้วนมีใน VTV ทั้งสิ้น
ใช่ใดๆก็คือไปดูได้ใน VTV
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการ Review Series ทั้ง
7 เรื่อง
7 เรื่อง นั่นแหละก็เป็นซีรีส์ทั้ง 7 เรื่องนะคะที่มาจากทั้งฝั่งญี่ปุ่นเองแล้วก็ฝั่งจีนเองซึ่ง พูดเลยว่าทั้ง 7 เรื่องนี้เนี่ยคือกินกันไม่ขาด
อืม
มันดีกันคนละแบบทุกๆเรื่องมีเสน่ห์ของทุกเรื่องหมด
ใช่ สำหรับวันนี้นะคะ ก็เราเนี่ยทั้ง7เรื่องเนี่ยเราก็เลือกมานะคะ ในแบบที่พวกเราเนี่ยก็คือ คิดหนักมากทุกคน ถ้าขาดสามีของใครไปเนี่ยเราก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งในที่นี้นะถ้าสมมติว่าใครเนี่ยอยากที่จะป้ายยาเรื่องอื่นๆ ที่เราไม่ได้กล่าวถึงในวันนี้เนี่ย หรือว่าอยากจะพูดคุยเรื่องในวันนี้
ใช่ใช่
เราพูดตกประเด็นไหนไป หรือว่าอยากจะแบบว่าป้ายยาเพิ่มเติม ราดยา
ราดเลย
แบบราดยาคือป้ายมันไม่พอแล้วก็คือราดไปเลยเพิ่มเติมเนี่ยให้คนอื่นเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ
ใช่
ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ
ใช่ รวมถึงใครมีฉากที่แบบประทับใจในเรื่องใน7เรื่องเนี่ยเหมือนแบบว่าถ้าทุกคนรู้สึกว่าแบบมีฉากไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษอะไรเงี้ยอยากจะพูดคุยกับเราอยากจะบอกคนอื่นอยากจะแบบ
อยากเพิ่มเติม
อยากจะเพิ่มเติมเนี่ยเราก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถือว่ามาคุยกันเนาะแบบว่าเราก็แบบว่ามือใหม่เหมือนกัน
ใช่
ก็วันนี้นะคะก็เป็นคลิปแรกของพวกเรามันก็อาจจะมีอะไรที่
เย็บ ข้อผิดพลาด
ข้อผิดพลาดไปบ้างหรืออะไรไปบ้าง
ผิดพลาดไปบ้างเออ
ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยก็จะยัง ให้เขาเรียกอะไรให้โอกาสพวกเรานะคะ ที่แบบพัฒนายิ่งขึ้นนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามคลิปจากพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
เย้
เย่จบ
วู้
จบสักที
บาย
บ๊ายบาย